สนามเวลา โครงสร้างหลักของจักรวาล ในกฎของจักรวาลใกล้ตัวเกี่ยวกับมวล พลังงาน กาลอวกาศและแรงโน้มถ่วง ที่นักวิทยาศาสตร์ต้องยอมพ่ายแพ้และขอร้องให้ชาวบ้านช่วยชี้แนะ ตอนที่หนึ่ง The Time Field จะพูดถึงการขยายและหดตัวของเวลาในเชิงปริมาณและการไหลของเวลาในเชิงทิศทาง ซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับการบิดโค้งของกาลอวกาศ Spacetime บ้างพอสมควร The Time Field สนามเวลาเป็น Scalar Field แต่การไหลของเวลาเป็น Vector Field คือมีทั้ง Magnitude และ Direction พลังงานและมวลมีผลกับสนามเวลาและการไหลของเวลา ซึ่งปรากฏให้เห็นในรูปของแรงและการเคลื่อนที่ ชี้ให้เห็นถึง Gradient และ Curl ของ Time Vector Field ในบริเวณที่หนาแน่นมากๆ ที่พบอยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือสนามโน้มถ่วงหรือ Gravity และการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเอง มวล พลังงาน กาลอวกาศและแรงโน้มถ่วง มิติทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกันโดยตรง และเป็นหน้าที่ของนักฟิสิกส์ทฤษฎี ต้องหาความสัมพันธ์นี้ออกมา ตอนที่สอง Gravity Wave มวลของโปรตอนและนิวตรอนที่เพิ่มขึ้นมา โปรตอนตามโครงสร้างของควาร์กประกอบด้วยอัพควาร์กสองตัวและดาวควาร์กหนึ่งตัว ส่วนนิวตรอนตามโครงสร้างของควาร์กประกอบด้วยอัพควาร์กหนึ่งตัวและดาวควาร์กสองตัว สีของแต่ละควาร์กตามแต่จะเลือก แต่ต้องใช้ทั้งสามสีคือ แดง เขียว และน้ำเงิน ส่วนแรงระหว่างควาร์กนั้นถูกควบคุมด้วยกลูออน มวลนิ่งของควาร์กทั้งสามเมื่อรวมกัน มีส่วนเพียงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมวลของโปรตอน มวลที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพลังงานจลน์ของควาร์กทั้งสามที่ถูกยึดให้ดิ้นอยู่ในสนามกลูออน มวลเหล่านี้แม้จะถูกจำกัดให้อยู่ในที่แคบ เพียงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของโปรตอนที่มีประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ ถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ด เฟมโตเมตร แต่การดิ้นของควาร์กทั้งสามก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการถ่ายเทพลังงานไปมาระหว่างควาร์กและสนามกลูออน ในความถี่ที่คงที่ค่าหนึ่ง ซึ่งมีค่าเวลาเท่ากับ Planck's time ความถี่นี้ทำให้เกิดการลดแมกนิจูดของสนามเวลาในบริเวณโดยรอบ โดยความเข้มจะค่อยๆลดลงตามสัดส่วนผกผันของระยะทางยกกำลังสอง ซึ่งจะถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับแรงชนิดอื่นๆ แต่ที่ระยะห่างระดับซับนิวเคลียสของอะตอม แรงนี้สามารถเอาชนะแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ โดยสามารถดึงโปรตอนและนิวตรอนให้มาอยู่ติดกัน ทั้งๆที่โปรตอนแต่ละตัวมีประจุเป็นบวก ให้มารวมกันได้ คลื่นความถี่ที่เกิดจากการดิ้นของควาร์กในโปรตอนและนิวตรอนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแมกนิจูดของสนามเวลา ทำให้เกิดแรงดึงดูดและแรงโน้มถ่วงอันเนื่องมาจากเกรเดียนต์ของสนามเวกเตอร์ของเวลานั้น ก็คือกราวิตอนและกราวิตี้เวฟที่นักฟิสิกส์ทั่วโลกกำลังมองหานั่นเอง ความเข้มของเวลาในผิวโลกมีความเข้มสูงมาก มีผลให้เวลานาฬิกาเดินช้าลงเมื่อเปรียบเทียบกับที่พื้นผิวและที่ที่สูงขึ้นไปในอวกาศ ที่จุดศูนย์กลางของโลก เกรเดียนต์ของเวกเตอร์เวลาจะสูงมากเทียบได้กับจุดหมุนของทอร์นาโดที่จะดูดทุกสิ่งในบริเวณนั้นเข้าหาศูนย์กลางของมัน แนวความคิดนี้นำเสนอโดย Sopon Charaswat และยังไม่ได้รับการพิสูจน์